Volvo XC60 นี่คือ เอส ยู วี ที่เคยได้รับสมญานามว่าเป็น เอส ยู วี ที่ปลอดภัยที่สุดในโลก แต่นั่นคือ สิบ ปีที่แล้ว หรือในปี สองพันเก้า ปัจจุบันนี้ยังมีระบบความปลอดภัยที่ครบครัน และนวัตกรรมที่รักโลก ด้วยระบบ Plug-in Hybrid มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน ที แปด Twin Engine ที่รีดพลังได้สะใจ แต่ถ้าคิดว่าคันนี้สุดแล้ว เราขอแนะนำ Volvo XC60 ที่เพิ่มความจี๊ดจ๊าดมากกว่าเดิม จากอาหารคลีนที่มีรสเผ็ดนิด ๆ ถูกเติมด้วยเครื่องปรุงให้แซ่บมากยิ่งขึ้น จากสำนักแต่งของตนเอง
นี่คือ Volvo XC60 Polestar Engineered ครับ นี่คือ เอส ยู วี Plug-in Hybrid ที่ได้รับการอัปเกรดสมรรถนะให้แรงยิ่งขึ้นจากสำนักแต่ง Polestar Engineered สำหรับราคาค่าตัวของเจ้า เอส ยู วี คันนี้นะครับ ทบเงินจากรุ่น Inscription เพียง หกแสน บาทครับ เพราะราคาค่าตัวของเจ้าคันนี้อยู่ที่ สี่ล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทครับ แน่นอนว่าการตกแต่งนั้นอิงมาจากเจ้า R Design แต่มันถูกอัปเกรดทั้งชุดแต่งและสมรรถนะ และมันแตกต่างจาก XC60 รุ่นปกติอย่างไรล่ะ ผมรู้ว่าหลายคนอยากดูในเรื่องของเครื่องยนต์ คลิปนี้เราจัดให้ก่อนเลยครับ ที่อยู่ตรงหน้าผมนี้คือเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร เทอร์โบชาร์จและซูเปอร์ชาร์จ ถ้าเครื่องยนต์เพียวๆเนี่ยจะรีดแรงม้าได้สูงถึง สามร้อยสามสิบห้า แรงม้า แล้วมาเจอกับมอเตอร์ไฟฟ้า แปดสิบเจ็ด แรงม้า เมื่อรวมกันจะรีดพละกำลังได้สูงถึง สี่ร้อยยี่สิบสอง แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร ซึ่งแตกต่างจากตัวปกติที่รีดแรงม้าได้สูงถึง สี่ร้อยเจ็ด แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะ และมี Paddle Shift บนพวงมาลัยอีกด้วย ส่วนแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงนะครับ และสามารถชาร์จผ่าน Plug-in Hybrid ได้อีกด้วย ซึ่งแน่นอนว่าตัวชาร์จ Plug-in Hybrid นั้นเป็นแบบ Type ทู ครับ ฉะนั้นถ้าเกิดคุณออกไปต่างจังหวัด แล้วคุณกังวลในเรื่องของสถานีชาร์จ แน่นอนว่าตู้ชาร์จในหลาย ๆ ตู้นั้นเป็น Type ทู แล้ว หรือถ้ากังวลใจแล้วเราก็คันนี้มีสายชาร์จแถมให้ด้วยครับ
ส่วนตัวเลขสมรรถนะ ช่วงออกตัว ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง โหมด Normal ทำได้ หกจุดสี่แปด วินาที โหมด Polestar Engineered ทำได้ หกจุดสองสี่ วินาที ช่วงเร่งแซง แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โหมด Normal ทำได้ สี่จุดเก้าหนึ่ง วินาที โหมด Polestar Engineered ทำได้ สี่จุดสี่เจ็ด วินาที ด้านอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงในความเร็ว หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบคงที่ สามารถทำได้ ยี่สิบเอ็ดจุดแปดแปด กิโลเมตรต่อลิตร โดยแบตเตอรี่ชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเมื่อแบตเตอรี่หมด Carsideteam ไม่ได้ใช้โหมดชาร์จ เพื่อทดสอบในสภาพการใช้งานจริง
เอาจริงๆออกตัวนี่คือดึงกว่า ดึงกว่า ที แปด ปกติชัดเจน ชัดเจนเลยนะครับ ถ้าในแง่เร่งแซงเนี่ยยังไงคันนี้เหลือเฟืออยู่ละ สบายอยู่ละคันนี้ คือถ้าเกิดใครเป็นคนที่ชอบขับรถเร็วนะครับแน่นอนว่าคุณจะมีความสุขกับคันนี้มากๆ Polestar จัดให้มาแล้วนะครับแรงม้าขนาดนี้ ไม่ว่าจะอัตราเร่งในช่วงออกตัวหรือเร่งแซงซึ่งก็ว่ากันตามตรงครับในบรรดา Plug-in Hybrid ด้วยกันเนี่ย คันนี้ก็ถือว่า สุด นะครับเกียร์ตัวนี้นะครับ เป็นแบบอัตโนมัตินะครับ แปดจังหวะซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดคุณใช้โหมด B เนี่ยการผลักลบเกียร์ก็จะเหมือนกับ Volvo รุ่นอื่นๆถ้าเกิดคุณจะปรับเกียร์ก็ผลักไปที่ขวาแต่ถ้าเกิดจะลดเกียร์ก็ผลักไปด้านซ้ายนะครับซึ่งการทำงานของโหมดนี้ค่อนข้างไวนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่ถนัดแบบนี้ คันนี้มี Paddle Shift ให้นะครับ ซึ่งเกียร์ตัวนี้ต่อเนียนอยู่นะครับแน่นอนมันก็ยกมันก็เป็นแพลตฟอร์มที่คุณจะเจอได้ไม่ว่าจะ วี หกสิบ เอส หกสิบ XC หกสิบ หรือบรรดาตระกูลทั้งหลายแหละที่เป็น Plug-in Hybrid ซึ่งแน่นอนว่าเครื่อง ที แปด เนี่ยจะหลอกหลอนอยู่ทุกที่และเราจะเจอกับมันอยู่ตลอดแต่คันนี้มันถูกอัปเกรดจาก Polestar Engineer นะครับฉะนั้นความแซ่บและรวมไปถึงการตอบสนองอัตราเร่งคันนี้เนี่ยมันจะไว กว่า ปกติ อย่างแน่นอน
แต่ถ้าหากคิดว่าจะเพิ่มเพียงขุมพลังอย่างเดียวแล้วล่ะก็ คุณคิดผิดครับ เพราะ XC หกสิบ Polestar Engineer ยังปรับในส่วนของการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นเบรกด้านหน้าที่เป็นของ Akebono แบบ หก pot และด้านหลังเป็นแบบ Öhlins Gold ส่วนช่วงล่างมาพร้อมโช้คอัพและสปริงจาก Öhlins ที่สามารถปรับระดับได้ ยี่สิบสอง แบบ และเหล็กค้ำโช้คด้านหน้า Strut Bar แล้ว feeling การขับขี่โดยเฉพาะช่วงล่างเป็นอย่างไรล่ะ
ชาวบ้านเนี่ยนะครับ วันหยุดนะครับต้องเข้าใจมีพวกแบบนี้อยู่เยอะ เอาอยู่ครับ ท้ายนิ่ง
ว้าว เอาอยู่เอาอยู่ พอใส่โช้ค Öhlins ทุกอย่างคือ perfect แล้ว และนี่คือระดับ ยี่สิบสอง ซึ่งนี่คือแข็งสุดนะ การโยนตัวหรืออะไรพวกนี้คือนิ่งเลย เป็นช่วงล่าง Volvo ที่ต้องใช้คำว่าจบ จริงๆนะ ใช้คำว่าจบได้เลย การซับแรงสะเทือนคันนี้เนี่ยจะอยู่ในเกณฑ์ตึงๆ โอเคมันอาจจะบางคนอาจจะรู้สึกแข็งนะ แต่พอเวลาเจอพวกรอยต่อเล็กๆอะไรพวกเนี้ยคันนี้เก็บจบหมด เป็นจุดเด่นของ XC60 Polestar คันนี้เลย ส่วนเบรกคันนี้เนี่ยการทำงานของเบรกเนี่ยยังคงทำงานได้ดีอยู่นะ แต่แป้นมันมีความรู้สึกที่ต้องกดลึกนิดนึงนะครับ ซึ่งระยะการกดเนี่ยหรือแม้กระทั่งความตื้นของแป้นเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับการขับขี่ ถ้าเราใช้เวลากับรถนานๆ หรือเราเหยียบบ่อยๆ หรือใช้เบรกบ่อยๆเนี่ยโอเค มันก็จะมีความที่ตื้นขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเกิดใช้งานทั่วไปเนี่ยมันจะมีระยะที่ลึกกว่าปกติ ซึ่งพูดจริงๆนะ เบรกคันนี้ยังไงยังไงผมก็ prefer ให้กับ Mercedes-Benz อยู่ดี พวงมาลัยคันนี้เป็นสิ่งที่ผมไม่ชอบ จริงๆนะ คือผมได้ขับ Volvo ในหลายๆรุ่นเนี่ย ไม่ว่าจะ เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ วี หกสิบ เอส หกสิบ เนี่ย คือมันยังมีความหนืดหนืดให้สัมผัสได้อยู่ แต่คันนี้มันจะมีความ คือมันเบา โอเค มันมีความหนืดนะ แต่เป็นหนืดแบบ ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ คือความหนืดมีอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือคือเบาวิวเลย แล้วความมั่นใจในการขับในความเร็วสูงคันนี้มันเลยรู้สึกเลยว่าเราแอบไม่มั่นใจในแง่ของพวงมาลัย รู้สึกเลยแบบมันมันเบาแปลกๆนะ แล้วยิ่งรถคันนี้มันถูก set up มาจาก Polestar Engineer คือมันอัปเกรดทั้งตัวเครื่องยนต์ทั้งตัวช่วงล่าง แต่พวงมาลัยดันไม่ไม่ tune up ให้มันนิ่งอ่ะซึ่งมันเป็นเรื่องที่ประหลาดมาก ถ้าว่ากันจริงๆนะครับ เป็นจุดที่อยากให้แก้ เนี่ยพวงมาลัยมันจะคือตอบสนองไว พวงมาลัยตอบสนองไวเนี่ยผมโยกไปนิดนึงมันก็ไปละ แต่ว่าถ้าในแง่น้ำหนักเนี่ย โดยเฉพาะในความเร็วสูงเนี่ย ผมให้ความมั่นใจไหมก็ตอบเลยว่า ไม่เท่าไหร่แอบไม่มั่นใจเลยด้วยซ้ำจุดนี้เป็นจุดที่ Volvo เองต้องไปทำการบ้านเพิ่ม และอาจจะต้องไปจูนให้มันมีความมั่นใจมากขึ้น โอเคแหละ XC60 ตัวนี้เนี่ย หลายคนซื้อมาอาจจะเป็นรถพ่อบ้านที่เอาไว้ไล่ฟัดคนอื่นได้ ซึ่งจะต่างจาก XC60 ตัวปกติที่มันจะไปในโทนนุ่มและสุภาพ แต่ไหนๆอ่ะพี่อ่ะปรับแต่งมาเต็มซะขนาดนี้ขอละนะ ขอละ นอกจากสมรรถนะที่ได้รับการอัปเกรดแล้ว หน้าตาภายนอกและภายในก็ได้มีการตกแต่งเพิ่มขึ้นมาด้วยเช่นกัน ในราคาที่เพิ่มจากตัว Inscription ถึง หกแสน บาท แน่นอนว่าคุณจะได้แพ็กเกจจิ้งดังต่อไปนี้ กระจังหน้าของตัวตัวนี้จะเป็นแบบสีดำพร้อมสัญลักษณ์ Polestar ที่ด้านหน้าและด้านท้าย ซึ่งเป็นสีดำดำจริงๆ และไม่มีโครเมียมด้วยนะครับ ส่วนล้ออลลอยตัวนี้จะเป็นขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ซึ่งเลือกโดย Polestar Engineer แน่นอนว่าลายนั้นใหญ่มากๆ ส่วนด้านท้ายของ XC หกสิบ Polestar Engineer นะครับ เหมือนกับ XC หกสิบ รุ่นปกติเลย แต่ว่าที่จะเห็นได้ชัดเลยนะครับก็คือ ตัว กันชนท้ายตรงนี้จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ Polestar ตรงนี้ เหมือนที่ด้านหน้าเลยนะครับ แล้วก็ท่อไอเสียตัวนี้จะเป็นท่อไอเสียคู่นะครับ ซึ่งเป็นท่อไอเสียคู่ของแท้ ไม่ได้ทำมาหลอกนะครับ ของแท้จริงๆ แล้วก็ยังมีฝาท้ายไฟฟ้าให้เหมือนเช่นกับ XC หกสิบ รุ่นปกติ ไม่ว่าจะเปิดแบบนี้ หรือแม้กระทั่งเปิดแบบด้วยการเตะไปที่ใต้กันชนหลังเนี่ย ตัวฝาท้ายไฟฟ้าก็จะเปิดให้โดยอัตโนมัติ ซึ่งฟังก์ชันนี้ยังมีให้เหมือนเดิม ภายในห้องโดยสารของ Volvo XC หกสิบ Polestar Engineer นะครับ ต้องบอกแบบนี้ว่ามันแทบไม่ได้แตกต่างจากตัว XC หกสิบ รุ่นปกตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวมาตรวัดที่มีหน้าจอแบบ Full แอล ซี ดี พวงมาลัยแบบ สาม ก้านที่มี Cruise Control Adaptive Cruise Control แล้วก็มี Pro Pilot Assist มีชุดเครื่องเสียงจาก Bowers and Wilkins นะครับ แล้วก็มีตัว Touch Screen นะครับ จอกลางขนาดใหญ่ ที่มาพร้อมกับระบบ Volvo Sensus ด้วยนะครับ แต่สิ่งที่จะแตกต่างจากตัวรุ่นปกตินะครับ นั่นก็คือ สายเข็มขัดนิรภัยตัวนี้ ซึ่งเป็นสีเหลืองนะครับ บางคนบอกว่าเป็นสีทองบ้าง บางคนบอกว่าเป็นสีเหลืองบ้างนะครับ ก็แน่นอนว่า Polestar Engineer เขามาจากสวีเดนครับ ฉะนั้นสีเหลืองอย่างนี้นี่ แน่นอนเขาสำนึกรักบ้านเกิดนั่นเอง แต่จะว่าไปแล้วพอผมคาดตัวนี้ปุ๊บ รู้สึกได้เลยว่ามีความทรงพลังมากขึ้น คือใส่เหลืองแล้วทรงพลังทันทีนะครับ ดูเป็นคนก้าวร้าว เบาะหลังของ Volvo XC หกสิบ Polestar Engineer นะครับ ต้องบอกแบบนี้ว่า Carsideteam เองไม่ได้มีโอกาสยืมเจ้า XC หกสิบ รุ่นปกติ เราเลยต้องขอพาทุกท่านมาดูพื้นที่ด้านหลังกันบ้าง พื้นที่ด้านหลังเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร หุ่นไซส์ เอ็กซ์ แอล ตอนต้นนะครับ พื้นที่หัวเนี่ย พอเหลืออยู่นะครับ พอเหลืออยู่ ท่านี้เลยประมาณ สี่ นิ้วได้นะครับ ถ้าเราวัดแบบหลังคาทั่วไปนะ แต่ถ้าเกิดเราวัดผ่านซันรูฟเนี่ย แน่นอนมันเหลืออยู่ละนะครับ เบาะเนี่ยตรงส่วนที่เป็นลำตัวนะครับ ตรง support หลังเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ คือมันก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบว่ากระชับมาก แต่มันก็ให้ความรู้สึกที่โอเคสบายนะครับ ตัววัสดุหนังก็ถือว่านุ่มกำลังดีนะครับ ส่วนตรงต้นขาเนี่ย เอ่อจะใช้คำว่ามันก็อยู่ในเกณฑ์ที่พอดีนะ เกือบจะพอดีนะ ไม่ได้สั้นไปแล้วก็ไม่ได้ยาวเกินไป พื้นที่วางขา ตรงด้านหน้าเนี่ยคือเป็นเบาะที่ผมนั่งนะครับตำแหน่งที่ผมขับ ก็ เหลือเฟือนะครับ ก็สามารถนั่งไขว่ห้างได้ นั่นเอง แล้วก็นอกจากนี้นะครับ รถรุ่นนี้เนี่ยมีที่พักแขนมาให้ แล้วก็ มีที่วางแก้วน้ำด้วยนะครับ ซึ่งก็ ดูดีนะครับ เหมือนเป็นสไลด์ คือถ้าเกิดบางแบรนด์เนี่ยอย่าง Mercedes ก็จะเป็นแบบ เปิดทีละฝั่งอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบ สองฝั่งให้เลยนะครับ ซึ่งอันนี้มันแล้วแต่ สรีระและรวมไปถึงมุมมองของการพัฒนารถในแต่ละยี่ห้อนะครับ และแน่นอนว่าคันนี้ก็จะมี ด้านหลังนะครับ ก็จะมี belt สีเหลืองนะครับ คาดปุ๊บทรงพลังทันที นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เหมือนกับเบาะตอนหน้าเลยนะครับ โดยรวมก็เบาะหลังก็ถือว่าโอเค นั่งสบาย แต่ถ้าเกิดเดินทางไกลถามว่านั่งได้ไหม นั่งได้ อืม โอเคอยู่นะ ต้องบอกแบบนี้ว่าการเพิ่มเงินอีก หกแสน บาทจากรุ่น Inscription ซึ่งในบรรดา Line Up XC หกสิบ เนี่ย ตัว Inscription ถือว่าเป็นตัวท็อปสุดนะ แต่แน่นอนว่าถ้าเทียบกับตัวการตกแต่งของ Polestar แล้วเราก็มันใช้พื้นฐานมาจากตัว R Design นั่นเอง แต่แน่นอนว่าตัว ในแง่ของชุดแต่งและรวมไปถึงสมรรถนะเนี่ยมันก็ถูกอัปเกรดไปอีกขั้นหนึ่ง ถามว่าการเพิ่มเงิน หกแสน บาทกับการที่คุณจะได้ชุดสมรรถนะที่เพิ่มขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะตัวเครื่องหรือแม้กระทั่งตัวช่วงล่างและเบรก ถามว่ามันคุ้มไหม บอกแบบนี้ว่าถ้า คุณเป็นคนที่ชอบขับรถอยู่แล้ว และแน่นอนว่าถ้าเกิดคุณชื่นชอบสมรรถนะของ Volvo ที่เป็นตัว Plug-in Hybrid ในตระกูล ที แปด ด้วยกันนะครับ แต่ว่ามันมีบางอย่างที่มันยัง ไม่ลงรอยกัน ไม่ว่าจะช่วงล่าง ไม่ว่าจะพวงมาลัยหรือแม้กระทั่งอัตราเร่ง แน่นอนว่าคันนี้เนี่ยมันถูกยกระดับขึ้นมาให้มีความเท่ากันมากขึ้น เพียงแต่ว่าสิ่งที่คุณจะต้องรับให้ได้กับรถรุ่นนี้นะครับ คือพวงมาลัย ที่มันจะมีความเบา และอาจจะให้ความมั่นใจได้ไม่มาก และเมื่อถ้าเทียบกับคู่แข่งที่ ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยอย่างพวก Mercedes-Benz เองเนี่ยอาจจะทำได้ดีกว่าทั้งพวงมาลัยและรวมไปถึงตัวแป้นเบรก และ Plug-in Hybrid ที่สามารถจ่ายไฟได้ดีกว่าชัดเจน ส่วนนี้ อาจจะต้องไปพิจารณากันอีกทีนึง ถ้าเป็น Mercedes-Benz เนี่ยจริงๆแล้ว เอส ยู วี ถ้าเป็นไซส์ไซส์ประมาณอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่มีอาจจะต้อง ดูเจ้า จี แอล ซี สี่สิบสาม Coupe ด้วย ซึ่งตัวนั้นเนี่ยถือว่าชนกันได้เลย ในบรรดา เอส ยู วี Premium และเป็นตัว Performance เนี่ยก็ถือว่าแต่ละคนก็จะมี character ที่แตกต่างกันออกไป ถ้าให้นิยามสำหรับ Volvo นะ Volvo มันก็คืออาหารชนิดหนึ่งที่ดู ที่ดูเป็นมิตรต่อสุขภาพมากๆนะครับ แต่เพียงแค่ว่ารสชาติเนี่ยมันอาจจะไม่ได้จืดมาก แต่ก็ไม่ได้แบบว่ากลมกล่อมมาก พอมาเป็น Polestar Engineer คันนี้เนี่ยโอเคมันได้มีการปรุงรสให้มีความจัดจ้านขึ้น แต่มันอาจจะยังไม่ถูกปากสำหรับใครหลายคน ซึ่งตรงนี้ ถ้าจะให้พิจารณากันแบบ ชัดๆไปเลยแล้วล่ะก็ อันนี้ต้องให้คุณไปลองขับที่ โชว์รูม Volvo ทั่วประเทศนะครับ แต่ต้องบอกแบบนี้ว่า Polestar Engineer คันนี้มันมีจำนวนจำกัด ฉะนั้นคุณอาจจะต้องลองสอบถาม ผู้แทนจำหน่าย Volvo อย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่งต้องลองเช็คดูเพราะว่ารถคันนี้ที่ผมขับเนี่ยมันอาจจะวนไปในหลาย ๆ ที่นะครับ ถ้าเกิดคุณได้มีโอกาสคุณต้องลองจริง ๆสำหรับคันนี้ สี่ล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท ถ้าคุณ สู้ได้ จัดเลยครับ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่ามีตัวเลือกที่ดีกว่านี้ ก็ไปจบกับตัวเลือกที่ดีกว่านี้ก็ได้ เพราะทั้งนี้ทั้งนั้นอยากให้คุณไปลองขับกันก่อนครับ และจะได้รู้ว่าจริตของคุณนั้นถูกใจรถที่เรารีวิวมากแค่ไหน และนี่คือ Carsideteam Clip Review ในวันนี้ วันนี้เราจบแปลกนะครับ เราจบกันในรถเลย เพราะว่า นี่เป็นรถ เอส ยู วี ที่ผมทีมงานและรวมไปถึงคุณผู้อ่านหลายคน คุณผู้ชมหลายคนรอดูกันพอสมควร และวันนี้เราเอามาให้ให้ทุกท่านได้ชมกันเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ของ Carsideteam นะครับ ทุกช่องทาง ฝากกันด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ในคันต่อไป
ไม่พลาดทุกเรื่องยานยนต์ ติดตามได้ที่ Carsideteam ทั้ง Facebook Carsideteam กดไลค์ กด See First เพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในโลกยานยนต์ YouTube Carsideteam Channel กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวรถใหม่ทุกสัปดาห์ และเว็บไซต์ carsight dot in dot th.